सच्चं विहाय मतिसच्चकवादकेतम् वादाभिरोपितमनम् अति अन्धभूतम्। पञ्ञापदीप जलितो जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
สพพทา สีลสมปนฺโน ปญฺญวา สุสฺสมาหิโต อารัทธวิริโย ปหิตัตโต โอฆัง ตรติทุตตรัง พระคาถานี้มีความหมายว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล มีปัญญา มีใจมั่นคงดีแล้ว ปรารภความเพียร ตั้งตนไว้ในกาลทุกเมื่อ ย่อมข้ามโอฆะที่ข้ามได้ยาก พุทธศาสนสุภาษิตบทนี้มาในสังคุตตรนิกายสขาทวรรค คำว่าผู้ถึงพร้อมด้วยศีลนั้นก็คือมนุษย์ที่เกิดมาอยู่ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเพศใด วัยใด เมื่อเราท่านทั้งหลายได้เกิดมาพบพระพุทธศาสนาแล้ว ได้ศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ได้เรียนรู้กฎระเบียบต่างๆ ทั้งในสถาบันครอบครัว สถาบันโรงเรียน สถานที่ทำงาน หมู่บ้านชุมชนประเทศ จนถึงเพื่อนร่วมโลกด้วยกัน ว่าควรจะมีระเบียบวินัยที่ควรจะประพฤติปฏิบัติต่อกันและกัน เพื่อได้อยู่กันอย่างมีความสุข มีเสรีภาพเท่าๆ กัน อันนี้คือหลักการของกฎระเบียบต่างๆ แต่หลายอย่างนั้นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกฎระเบียบ หรือว่าข้อกติกาต่างๆ นั้น มีความสลับซับซ้อนที่ทำให้เราท่านทั้งหลายที่ไม่ได้เรียนกฎหมายมาอาจจะจำได้ไม่หมด แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นได้ตรัสไว้เมื่อ 2,000 กว่าปีว่า หากเราท่านทั้งหลายนั้นมีครบห้าอย่าง ห้าอย่างคือศีลห้านี่แหละ เป็นพื้นฐานของการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข ดังนั้นผู้ที่มีศีลที่อยู่ร่วมกันเนี่ยมีศีลครบ5ข้อ รับรองว่าสังคมแต่ละสังคมนั้น จะ มีความสุขอย่างแน่นอน ไม่ต้องอาศัยนักกฎหมาย ไม่ต้องอาศัยผู้รักษากฎระเบียบบ้านเมืองมาตัดสิน เพราะตัวเรานั้นเป็นผู้มีศีลอยู่กับผู้มีศีล ย่อมเข้าใจซึ่งกันและกันสร้างความสุขให้เกิดในบริบทของสังคมที่เราอยู่ร่วมกันได้ไม่ว่าจะครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติ ศีลนั้นมีอยู่หลายระดับ อย่างที่ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าศีลของอุบาสกอุบาสิกาพุทธศาสนิกชนทั่วไป นั้นมี5ข้อ ศีล8ข้อสำหรับผู้ที่ปฏิบัติรักษาอุโบสถศีลเป็นต้น ส่วนศีล10นั้นก็ของสามเณรศีล227ก็ของภิกษุ ศีล311ก็ของภิกษุณี อย่างนี้เป็นตามลำดับขั้นที่ถูกบัญญัติไว้ในศีลนิเทศ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ บอกแนะนำ ให้ท่านทั้งหลายว่าถ้าอยาก จะมีความสุขนั้นโดยการอยู่ร่วมกันในสังคมก็ศีลห้านี่แหละ นะ ต่อมาคนมีปัญญา ปญฺญวาสุสฺสมาหิโต คนมีปัญญาในทางพระพุทธศาสนานั้นคือคนคิดดี คนคิดดีทำดีพูดดี คนมีปัญญาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบัณฑิต คนมีปัญญาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สัตบุรุษ ในพระพุทธศาสนาเรียกท่านเหล่านี้ว่าคนมีปัญญา คนมีปัญญานั้นแบ่งออกเป็นสองลักษณะ ลักษณะที่หนึ่ง ก็คือคนฉลาด รอบรู้ในสิ่งที่มวลมนุษยชาติควรรู้ควรเข้าใจ ไม่ว่าจะเป็นกฎระเบียบไม่ว่าจะเป็นวิชาการต่างๆ <coughs> ที่จะนำมา ใช้ในการดำรงชีวิตของตัวเอง และแก้ปัญหาต่างๆอันนี้คือคนฉลาดประเภทที่หนึ่ง คนฉลาดประเภทที่สองนั้น ก็คือคนรู้ทางธรรม คือรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำ สิ่งไหนทำไปแล้วก่อให้เกิดความทุกข์ในภายหลัง สิ่งไหนทำแล้วก่อให้เกิดความสุขในภายหลัง พูดง่ายๆคือรู้ธรรมรู้อรรถรู้ธรรม คนเหล่านี้พระพุทธเจ้าเรียกว่าผู้มีปัญญาหรือบัณฑิตหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสัตตบุรุษ ท่านเหล่านี้จะสามารถอยู่ได้อย่างมีความสุขในทุกสภาวะการ เพราะเป็นจิตใจที่มั่นคงสงบ ไม่หวั่นไหวเอ็นเอียงไปตามโลกธรรมทั้ง8คือลาภได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ นินทาสรรเสริญสุขทุกข์เป็นต้น และท่านทั้งหลายเหล่านี้จะไม่ประมาทในชีวิตเด็ดขาด ท่านเหล่านี้เรียกว่าผู้มีปัญญาประเภทที่สองคือรู้อรรถรู้ธรรม รู้ว่าสิ่งไหนควรสิ่งไหนไม่ควรถึงจะไม่ได้จบปริญญาขั้นไหนก็แล้วแต่ แต่ท่านเหล่านี้พระพุทธเจ้าตรัสเรียกว่าเป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญา ต่อมาคนประเภทที่ต่อมา อารัทธวิริโยปหิตโต ผู้ปรารภความเพียร คนเรานั้นเกิดมามีภาระมากมาย หลายคนไม่อยากแบกรับภาระต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะทั้งที่ตัวเองสร้างมาแล้วแต่ก็ไม่อยากแบกรับภาระนะบางคนก็มีหน้าที่ มีตำแหน่ง มีสิ่งที่จะต้องรับผิดชอบอีกมากมาย แต่ว่าทิ้งความรับผิดชอบเหล่านั้น ขาดความเพียรที่จะทำความสำเร็จให้เกิดในอาชีพหน้าที่การงาน ท่านทั้งหลายเหล่านี้ถือว่าไม่มีความเพียรแต่ว่าตรงกันข้าม คนอีกประเภทหนึ่งนั้น เป็นผู้ที่มีความเพียรทุกๆสิ่ง พูดง่ายๆเป็นภาษาฆราวาสก็คือ เป็นผู้มีความรับผิดชอบ รับผิดชอบในไหน ในหน้าที่การงานในตำแหน่งที่ตนเองเป็นอยู่ ในสถานะที่ตนเองเป็น อันนี้มีความเพียรปรารภทำสิ่งเหล่านี้ให้สมบูรณ์ พูดง่ายๆว่ามีความรับผิดชอบ และที่มากไปกว่านั้นคือ ท่านที่ปรารภความเพียรนอกจากจะทำตามหน้าที่ของตัวเอง ตามบทบาทหน้าที่ที่ชาวโลกกำหนดให้ ชุมชนกำหนดให้ ก็ปรารภความเพียรคือฝึกจิตอยู่เสมอ สิ่งไหนที่เป็นความผิดพลาดในตัวเอง เช่นตัวเองเป็นผู้ที่มีความโกรธมาก หมายความว่ามีโทสะเป็นเจ้าเรือน มีโทสะเป็นเจ้าเรือน อะไรนิดอะไรหน่อยก็โกรธ อะไรนิดอะไรหน่อยก็พยาบาท อย่างนี้ถ้าผู้ที่ปรารภความเพียรนั้น ท่านทั้งหลายจะพยายามที่จะลดสิ่งเหล่านี้ ลดวันละเล็กวันละน้อยนะ หมั่นฝึกตัวเอง พูดง่ายๆ ว่าอย่างนั้น คนไหนที่เป็นคนตระหนี่ ก็พยายามที่จะละความตระหนี่นะ ทีละเล็กละน้อย คนไหนเป็นคนโลภ ก็พยายามละความโลภ ตัดมัจเฉรธรรมในตัวเอง มัจเฉรธรรมตัวนี้ก็คือความตระหนี่นั่นเอง ท่านไหนเป็นคนชอบหลงงมงาย เชื่อง่าย โดยไม่ใช้ปัญญาไตร่ตรองพิจารณาเลย ไม่ใช้หลักกาลามสูตรเลยว่าอย่างนั้น ท่านทั้งหลายเหล่านี้ถ้าปรารภความเพียร ก็ต้องหมั่นเตือนตนเองว่าเรานั้นจะต้องพยายามที่จะใช้สติปัญญาให้มาก เพราะการเชื่อในสิ่งที่เราไม่ได้พินิจพิจารณาเลยด้วยปัญญาของตัวเอง อาจก่อให้เกิดความเสียหาย เพราะโมหะความหลงนั้นร้ายกาจที่สุด เพราะโมหะความหลงนั้นเข้าข่ายของมิจฉาทิฏฐิเลยทีเดียว ดังนั้นผู้ที่ปรารภความเพียรต้องหมั่นศึกษาตัวเอง ว่าตนเองนั้นมีข้อเสียอย่างไร มีโทสะเป็นเจ้าเรือน มีโลภะเป็นเจ้าเรือน มีโมหะเป็นเจ้าเรือน มีทิฏฐิมานะเป็นเจ้าเรือน ถ้าเรามีทั้งสาม สี่ ห้า อย่างนี้เป็นเจ้าเรือนแล้วก็ต้องพยายามเตือนตนเองอยู่เสมอ พยายามที่จะละสิ่งเหล่านั้น และพยายามที่จะประกอบความดี ใช้สติปัญญาให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ก็จะได้รับประโยชน์จากความเพียรที่เราตั้งไว้ ดังพุทธศาสนสุภาษิตที่นำมากล่าวในเบื้องต้นว่า สพฺพทา สีลสมฺปนโน ปญฺญวา สุสฺสมาหิโต อารัทธวิริโย ปหิตัตโต โอฆัง ตรติ ทุตตรัง แปลความว่า ผู้ถึงพร้อมด้วยศีล มีปัญญา มีใจมั่นคงดี ปรารภความเพียร ตั้งตนไว้ชอบในกาลทุกเมื่อ ย่อมข้ามโอฆะที่คนข้ามได้ยาก สิ่งไหนยากมนุษย์สามารถทำได้ สิ่งไหนลำบากมนุษย์สามารถทำได้ ถ้ามีสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น ขอเจริญพร
सत्यं विहाय मतिसच्चकवादकेतम् वादाभिरोपितमनम् अति अन्धभूतम् पञ्ञापदीप जलितो जितवा मुनीन्दो तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।
तं तेजसा भवतु ते जयमङ्गलानि।